โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงอยู่อย่างมีค่าที่จะได้รับการไว้วางใจ และตรวจสอบตัวลูกเองด้วยความซื่อสัตย์ ที่จะดูว่าลูกนั้นได้กลับมาสมบูรณ์พร้อมได้มากเท่าไหร่ เพื่อที่จะกลับมาสมบูรณ์พร้อมให้ขจัดความอ่อนแอในสำนึกร่างของลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คำถามของเมอรีในวันนี้ การต่อรองอะไรที่ลูกๆได้ทำกับพ่อ สำหรับอนาคต มีประโยชน์อะไรที่ลูกๆมีการต่อรองนั้นในยุคบรรจบพบกัน คำตอบ อะไรก็ตาม ที่ลูกมีทุกสิ่งมีค่าเป็นฟาง รวมทั้งร่างกายของลูก ลูกอุทิศทั้งหมดนั้นให้กับพ่อและพูดว่าบาบา เราจะเอาทุกสิ่งจากท่านที่นั่นในอนาคต และนี่ก็เป็นการต่อรองที่ดีที่สุด โดยการทำเช่นนี้ทุกสิ่งของลูกคงอยู่อย่างปลอดภัยในตู้เซฟของบาบา และลูกนั้น มีความสุขอันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกนั้นอยู่ที่นี่เพียงเวลาสั้นๆ และลูกนั้นต่อมาก็จะอยู่ในอาณาจักรของลูก ถ้าใครถามลูกจงบอกเขาว้าว เรากำลังจะรับมรดกความสุขอันไม่มีขีดจำกัดของเรา จากพ่ออันไม่มีขีดจำกัดของเรา เดี๋ยวนี้เรากำลังจะมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีและมีความมั่งคั่งตลอดกาล พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นนายผู้ประทานความสงบ และจงมาเป็นเครื่องมือที่จะก่อตั้งโลกใหม่ด้วยพลังแห่งความเงียบ ขอให้ลูกจงมาเป็นนายผู้ประทานความสงบ แล้วจงมาเป็นเครื่องมือที่จะก่อตั้งโลกใหม่ด้วยพลังแห่งความเงียบ เพื่อที่จะสะสมพลังแห่งความเงียบให้อยู่เหนือร่างกายของลูกแล้วจงอยู่อย่างปราศจากละร่าง พลังแห่งความเงียบนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ โลกใหม่ถูกก่อตั้งขึ้นมาด้วยพลังแห่งความเงียบ ผู้ที่อยู่เหนือเสียงและมั่นคงอยู่ในรูปแบบแห่งความเงียบของเขาจะสามารถ ทำงานของการก่อตั้งได้ เพราะฉะนั้นจงอยู่อย่างเป็นผู้ประทานความสงบ นั่นก็คือจงเป็นตัวแห่งความสงบ และเป็นผู้ประทานรังสีแห่งความสงบ ให้กับดวงญาณที่ไม่สงบ ให้เพิ่มพลังแห่งความเงียบโดยเฉพาะ และนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของการบริจาคทั้งหมด นี่ จะได้รับความรัก อย่างมากมาย และเป็นสิ่งซึ่งเต็มไปด้วยพลังมากๆ คติพจน์ในวันนี้ การมีความปรารถนาดีต่อทุกๆดวงญาณ และ เรื่องของวัตถุ นั้นก็คือการอยู่อย่างเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก การมีความปรารถนาดี ต่อทุกๆดวงญาณ และวัตถุธาตุนั้นก็คือการเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลกอัตถะโอมชานติ